สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ตั้งแต่วันนั้นน้องอันก็เพิ่งเริ่มอีกครั้งนะคะ นี่ข้อหม้อกับไปกั้น หม้อกับไปกี้ ลาวแอนเคลียร์ นี่นะคะ อาบน้ำให้กับพี่พลายบัวทองนะคะ ทำความสะอาดให้กับพี่พลายบัวทอง แพร่ได้เจียงตาเจียงไปมักกุยงอยบลงได้เจียงแนนเตออน ไม่มักได้ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ พี่พลายบัวทอง กลับบ้านไหมล่ะ น้ำมันแดงเลยกี่อัน นี่นะคะ แต่ขมับก็ยังบวมนะคะ เราก็ต้องเซฟนะคะ เอ้ย ละจัวละ คือไปไม่เจียให้เจียงจูมัน เอจีละจี ไม่น่าเดือดร้อนมาละไมเนี่ยฮะ
อ๋อ มีได้ฮะ
นี่นะคะ
ต้องเสียพื้นเลยเนาะ
อาบน้ำทำความสะอาดนะคะ จะได้หล่อๆ ให้กินแล้วห้ามห้าวเด้อ ห้ามคลุ้มคลั่ง ห้ามหงุดหงิด
อ๋อ
อย่าแพร่นะไอ้หนาว มาอย่าแพร่ลึกอะตามาเมื่อยดองได้คือ อาบน้ำทำความสะอาดนะคะ ส่วนแม่ควาญก็ตั้งแต่วันนั้นนะคะ ก็กลัวไม่หายนะคะ
ทางมือเรียบแล้ว
อันสวัสดีครับด้วยสิ
ครับ สวัสดีครับเร็ว ครับไปดิ เอ้ย เอา เป็นดีแล้วครับ เป็นดีแล้ว
มันจะแพร่หลาย กวบเซอร์ใหม่มวยดง ปันดังตู้ไอ้เล่าเรื่องตู้ห้อง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำให้นะคะ ชำระร่างกายจะได้สดชื่นนะคะ จากที่ตกมันมานะคะ เอ มา เอ คาริกิด ไอ้หก คาริกิด ขัดพุดกระดังกิตอันเนา ขัดพุดเดอะตึกยอนมาเนากี้ เอ หก คาริกิดเก่งแกไอ้ กินแล้วก็อย่าดื้ออย่าซน มาเจียงแตนยิง หุยจี้เลอะแตนยิงมา ไอ้วิกันคอกันหม้อนี่ คือเอ็ดไอ้วลอนี่ ไม่รอช่วยแวงวางมาอย่าวอลีลากูเด้อ กูไปชอบ เออ หุยอย่าหุยแน่ไอ้เจียง
บ่แน่นี่คุยยอมมองโหเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ ไม่เอามาลองมึงอยู่โหนี่เนาะ
นี่นะคะ
โอ้ คุยยอมมองโหนี่ ทำไมหัวบิกหรอ สองเพื่อนบอก
ให้กินดีอยู่ดีนะคะ เป็นไงบัวทอง หืม เป็นไง ขมับก็ยังออกน้ำมันแดงอยู่นะคะ อาบน้ำให้สดชื่นไหม สดชื่นไหมบัวทอง จะไปเอาอะไรอีก คลำหาอะไรอีกเนาะ พลายบัวทองก็เป็นช้างพิการขาหน้าด้านขวานะคะ อายุ 21 ปีนะคะ น้องก็เป็นช้างพิการนะคะ ต้องใช้ชีวิตแบบลำบากมากๆ เลยนะคะ ไงก็ฝากพี่พลายบัวทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆ ทุกท่านด้วยเนาะ แม่ๆ เนาะ นี่นะคะแม่ ผลงานของพี่พลายบัวทองนะคะ หลักแสนเลยนะคะ แม่ๆ ท่านใดนะคะ ที่ ที่จะสนับสนุนหญ้านะคะ บ้านพี่พลายบัวทองก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ พลายบัวทองก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ เมามันไปเลย ว่าไง สวัสดีครับ เสียงด้วย ครับ เสียง ครับด้วย ครับได้เร็ว ตะขอก็จะถือแล้วก็จะไว้อย่างนี้นะคะ ตะขอ เวลานั้นก็จะลืมนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะนี่ เอากินไป กินให้อร่อย กินแล้วก็อย่าดื้ออย่าซน ให้รู้จักคุณแม่ด้วย ไม่ใช่แม่ให้กินทุกวันแล้วก็มาหงุดหงิดใส่คุณแม่ มันไม่ใช่เลยนะบัวทอง บัวทองบอกว่าผมไม่ทำอีกแล้วครับแม่ ผมขอโทษนะครับ เขาดูว่าจะตกมันอีกหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ที่คือจะออกก็ออกแต่ขี้ไก่นะคะ ตรงขมับนะคะ ตรงลึงยังไม่ออกอีกนะคะ กินได้ทั้งวี่ทั้งวันนะคะ พี่พลายบัวทอง โอ้ คัน เกา คันแล้วก็เกานะคะ ไปขัดต้นนู้น หนูเสาต้นนู้นเลย ไปขัด ขัดสีฉวีวรรณเลย จะได้ ว่าไง จะไปขัดหรือไม่ไปขัดนี่ หืม ดูความสง่างามนะคะ ถ้าไม่พิการนี้เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีได้เลยนะคะแม่ ดูเขาว่าจะเดินไปไหนอีกนะคะนี่ เราก็ต้องผูกยาวนะคะ พี่พลายบัวทองผูกยาวนะคะ ไม่ได้ผูกสั้นเหมือนช้างเชือกอื่นนะคะ จะเดินได้รอบนะคะ นี่ค่ะ ว่าไง เรื่องกินแล้วอันดับหนึ่งนะคะ ไม่ยอมแพ้ อยู่กับพี่พลายยามเย็นนะคะ อยู่กับพี่พลายบัวทองยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จกินน้ำเสร็จแล้วนะคะ ส่วนเรื่องต่อเติมบ้านพี่พลายบัวทองนะคะแม่ๆ เดี๋ยวให้พี่พลายบัวทองหายตกมันจริงๆ ก่อนนะคะ ถึงจะทำนะคะ ถึงจะต่อเติม ถึงจะขยับขยายพี่พลายบัวทองออกนะคะ จะต่อมาข้างหน้านี่นะคะ กันสาดกันฝนนะคะ เวลาฝนมาก็จะแฉะอย่างนี้นะคะ บ้านพี่พลายบัวทองก็จะแฉะเข้าข้างในนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงกลางนิดนึงนะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆ ทุกท่านด้วยเนาะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆ ท่านนะคะ ฝากพี่พลายบัวทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆ ทุกท่านด้วยนะครับ ผมพลายบัวทองช้างพิการขาหน้าด้านขวาครับแม่ๆ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกๆ ท่าน แม่ๆ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ